จบนะ สาวคนในภาพเฉลยสถานะกับตงตงสรุปแล้วเป็นอะไรกัน ก่อนหน้านี้มีภาพของพระเอกหนุ่ม ตงตงเดอะสตาร์ 12 กับสาวสวยคนหนึ่งนั่งดินเนอร์ร่วมโต๊ะอาหารเดียวกันและภาพดังกล่าวก็แนบชิดแบบสุดๆทำให้หลายคนเข้าใจว่านี่คือเฟ้นใหม่หรือเปล่า หลังจากนั้นต่างมีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีมากมาย แต่ล่าสุดสาวคนในภาพได้ออกมาชี้แจงว่าโอ๊ย คิดกันไปใหญ่แล้วคิดอะไรไปจนอาจนั้นพี่กับตงตงเคยร่วมงานกันมาหลายรอบแล้วนัดคุยงานกันหลายครั้งรากค่อนข้างสนิทกันน้องเขาน่ารักพี่ไม่มอง part ส่วนตัวนะพี่มองแค่เรื่องการทำงานน้องเขามีความรับผิดชอบ ดีและเต็มที่กับงาน เรากำลังคุยงานโปรเจกต์ถัดไปกันอยู่แล้วประเด็นคนที่ถ่ายภาพนี้คือสามีพี่เอง พี่ก็เอ็นดูน้องคิดกันไปใหญ่แล้ว ไม่มีอะไรจริงๆน้องกับพี่คนละรุ่นกันเลย พี่ลูกสองแล้วสามีหึงมากค่ะ